เคยรู้สึกไหมครับว่างานเอกสารทางวิชาการเนี่ยทำเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นสักที วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยกันครับ ว่าเจ้า AI ผู้ช่วยที่ถูกออกแบบมาเพื่องานวิชาการและงานวิจัยโดยเฉพาะเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนงานที่แสนจะซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นได้อย่างไง กำลังรู้สึกเหมือนจะจมอยู่ในกองเอกสารอยู่หรือเปล่าครับ โห ไม่ว่าจะเป็น paper ที่ต้องอ่านเป็นตั้งๆ หนังสือที่ต้องรีบเขียน หรือวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาที่ต้องตรวจแล้วตรวจอีก นี่แหละครับ คือความท้าทายที่คนในแวดวงวิชาการต้องเจอแทบจะทุกวันเลย แต่เชื่อไหมครับว่าทางออกของเรื่องนี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้นะ ด้วยเทคโนโลยี AI ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ แต่ที่พิเศษคือมันถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะเลยเพื่องานสายวิชาการโดยเฉพาะจริง ๆ อ่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันว่า เครื่องมือเหล่านี้มันทำอะไรได้บ้าง เรามาลองดูความท้าทาย หรือจะเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกของคนในสายงานวิชาการและงานวิจัยกันก่อนดีกว่าครับ ไหนจะ deadline ที่กระชั้นชิดเข้ามาทุกที และก็อาการสมองตันคิดงานไม่ออกซะดื้อๆ แถมยังต้องมารับมือกับข้อมูลมหาศาลอีก ยังไม่พอนะครับ ยังมีงานเอกสารจุกจิกที่ดูไม่สิ้นสุด ความกดดันที่ต้องตีพิมพ์ผลงานให้ได้ ไปจนถึงการดูแลงานวิจัยของนักศึกษา โอ้โห ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องเจอในแต่ละวันเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่แหละครับคือจุดที่พระเอกของเราอย่างผู้ช่วย AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ เป็นเหมือนเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังสุดๆ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ นี่ไม่ใช่ AI ทั่วไปที่ตอบได้ทุกเรื่องนะครับ แต่มันเหมือนกับผู้ช่วยส่วนตัวที่ถูก train มาเพื่องานวิชาการโดยเฉพาะเลยทำให้การทำงานของเราเนี่ยทั้งเร็วขึ้นแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ มาเริ่มกันที่ชุดเครื่องมือแรกกันเลยครับ ชื่อว่า Academic Bot Bonus Pack ซึ่งแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าออกแบบมาเพื่อคุณครู อาจารย์และนักเขียนตำราโดยเฉพาะเลย ตัวแรกนะครับ Prompt Blueprint Bot เคยเป็นไหมครับที่นึกไม่ออกว่าจะเริ่มคุยกับ AI ยังไงดี จะถามอะไรดี ง่ายนิดเดียวครับ แค่ใส่หัวข้อที่เราสนใจลงไป เจ้าบอทตัวนี้จะเนรมิตให้กลายเป็นชุดคำสั่งที่เฉียบคม แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ต่อมาคือ Thesis and Research Coach Bot ครับ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวของอาจารย์ที่ปรึกษาเลยนะ เพราะมันจะช่วยวางโครงร่างงานวิจัยกำหนดวัตถุประสงค์ หรือแม้กระทั่งสรุปเนื้อหา เพื่อให้การดูแลงานวิจัยของนักศึกษาราบรื่นขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ สำหรับใครที่กำลังเขียนตำราอยู่ต้องบอกเลยว่า Textbook Assist Bot คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ มันช่วยได้ตั้งแต่การจัดเรียงบท ลำดับเนื้อหา ไปจนถึงการร่างต้นฉบับเบื้องต้น เพื่อเราเอาไปต่อยอดได้ทันที ลองนึกภาพตามสิครับว่าจะประหยัดเวลาไปได้มหาศาลขนาดไหน โอ้โห ถ้าพูดถึงการทำ literature review เนี่ย เราน่าจะรู้กันดีใช่ไหมครับว่ามันต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความอดทนขนาดไหน บอทตัวนี้แหละครับที่จะเข้ามาช่วยสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด ให้กลายเป็นโครงสร้างที่ชัดเจนอ่านง่ายทำให้เราประหยัดเวลาในการค้นคว้าไปได้เยอะมากๆเลยครับ และสุดท้ายในแพ็คนี้นะครับคือ Full Research Paper Assist Bot ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ครอบจักรวาลมาก ๆสำหรับการเขียนบทความวิชาการให้ครบถ้วนทุกองค์ประกอบ คือช่วยตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตีพิมพ์ เอาละครับ มาต่อกันที่ชุดเครื่องมือที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือ Research Bot Bonus Pack ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ ออกแบบมาเพื่อนักวิจัยและนักศึกษาโดยเฉพาะเลย ตัวแรกในแพ็คนี้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ Deep Research Assist Bot ครับ เคยไหมครับที่ต้องนั่งหา Research Gap เจ้าบอทตัวนี้จะเข้ามาช่วยวางแผนการวิจัยโดยการชี้ประเด็นสำคัญสำคัญและที่เด็ดที่สุดคือ มันช่วยมองหาช่องว่างของงานวิจัยที่มีอยู่ ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ เลย เรื่องเอกสารเพื่อขอทุนหรือขออนุมัติโครงการวิจัยเนี่ยมันซับซ้อนและน่าปวดหัวจริง ๆ ใช่ไหมครับ บอทตัวนี้จะเข้ามาช่วยร่างข้อเสนอโครงการวิจัย รวมถึงเอกสารด้านจริยธรรมที่จำเป็นอย่างพวก IRB ทำให้งานธุรการที่น่าเบื่อ กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ จะเห็นว่าแพ็คนี้ก็มี Thesis and Research Coach Bot เหมือนกัน แต่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ เวอร์ชันนี้จะเน้นไปที่ตัวผู้ทำวิจัยเองโดยตรงเลยครับ คือมันจะครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดของ paper ตั้งแต่บทนำระเบียบวิธีวิจัย ไปจนถึงการอภิปรายผลการวิจัยเลย นอกจากนี้ในแพ็คสำหรับนักวิจัยก็ยังมีบอทพื้นฐานที่สำคัญสำคัญเหมือนกับแพ็คแรกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Prompt Blueprint Bot Deep Research Prompt Generator Bot แล้วก็แน่นอนครับ Literature Review Assist Bot เพื่อช่วยจัดการงานทบทวนวรรณกรรมที่แสนจะวุ่นวาย มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มลังเลแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะแล้วสรุปว่าแพ็คไหนกันแน่ที่เหมาะกับเรา ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางเปรียบเทียบกันแบบชัดๆ ไปเลย จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ ดูจากตารางนี้แล้วภาพมันจะชัดขึ้นเยอะเลยครับ บอท4ตัวแรกเนี่ยเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่มีในทั้ง 2 แพ็คเลย แต่จุดตัดสินใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ สรุปง่ายๆเลยนะ ถ้าเน้นงานสอน งานเขียนตำรา Academic Pack จะตอบโจทย์กว่า เพราะมี Textbook Assist กับ Full Research Paper Assist Bot มาให้ แต่ถ้าเป็นสายวิจัยจ๋าๆที่ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเลย Research Pack ก็จะมี Deep Research Assist และ Research Proposal and Ethics Bot ที่ตรงจุดกว่านั่นเองครับ ไม่ว่าจะเลือกแพ็คไหนนะครับหัวใจสำคัญของทั้ง 2 แพ็คนี้ก็คือการเป็นเครื่องมือที่ใช่ ที่จะเข้ามาช่วยให้การทำงานในแวดวงวิชาการนั้น รวดเร็วขึ้น แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วยครับสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจ ตอนนี้มีข้อเสนอพิเศษสุดๆ เลยนะครับ กับส่วนลดเพิ่มทันที 120 บาทสำหรับทุกแพ็คเลย แต่ว่าต้องรีบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อเสนอนี้มีถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้เท่านั้น และที่สำคัญคือจำกัดสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นด้วยครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเทคโนโลยี AI จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการเรียนรู้และการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ ๆ ไปได้อย่างไรบ้าง นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องมาร่วมกันหาคำตอบต่อไปครับ